ภาพที่งดงามที่สุดในความคิดของหลวงพ่อ คือภาพที่คนจำนวนมาก มาร่วมทำกิจกรรมที่เป็นบุญเป็นกุศล เป็นภาพที่งดงามมากกว่า หมู่ดอกไม้และกองรัตนชาติใดๆ ซึ่งภาพแต่ละภาพอาสาสมัครคือผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ และงานที่เกิดขึ้นก็เป็นงานที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นกิจกรรมที่เกิดความดีนั้น ก็เกิดขึ้น จากมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่อยากให้เห็น ชาวโลก ทุกคนเลยทุกเชื้อชาติทุกศาสนา มารวมตัวกัน ทำความดี ทำที่พึ่งภายในให้เกิดขึ้นให้เกิดสันติสุขภายในใจ ในครั้งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ติดตามความพร้อมจัดงานบุญใหญ่ ท่านก็ให้คอนเซปต์ว่าเราไม่ต้องรอความพร้อมแต่ให้เราพร้อมตลอดเวลา ในเมื่อเราคิดว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ เราก็จะทำให้เป็นไปได้ในทุกสิ่ง ภาพแต่ละภาพที่เกิดขึ้นในการสร้างบารมีตลอดต่อเนื่อง สิ่งต่างๆไม่พร้อมแต่หัวใจที่พร้อมทำให้เกิดภาพนักสร้างบารมีมารวมตัวกัน ครั้งแล้วครั้งเล่า วันแล้ววันเล่าจนกระทั่งเกิดขึ้นมาเป็นภาพประวัติศาสตร์มองไปครั้งใดที่เราได้เห็นถึงการสร้างบารมีก็รู้สึกปลื้มใจ มีความชื่นใจในสิ่งที่ทำไปแล้ว แม้ว่าจะมีอุปสรรคขวากหนามใดๆที่เกิดขึ้น สิ่งที่ได้ตั้งใจและมุ่งมั่น ในการทำความดี การทำหน้าที่ของอาสาสมัคร หลายๆสิ่ง ไม่ได้ทำตามแผนแต่ทำตามผังคือสิ่งที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้คิดไว้แล้วท่านได้แนะท่านได้นำ และเมื่อทำได้ก็จะรู้ว่าสิ่งนั้นเกิดประโยชน์และมีคุณค่าต่อตนเองและชาวโลก มากมายเพียงไร ในการจัดงานบุญแต่ละครั้งต้องใช้องค์ประกอบ หลากหลาย มากมายทั้งการเตรียมงานปฏิบัติงานและการเก็บงานที่ต้องทุ่มเทเสียสละ อดทน ซึ่งภาพแต่ละภาพที่เกิดขึ้นล้วนเกิดขึ้นจากความตั้งใจ มีหัวใจดำเนินรอยตามดุจพระบรมโพธิสัตว์แม้จะเหนื่อย แม้จะหิว แม้จะลำบากภาพบุญต่างๆที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น จากหยาดเหงื่อที่หลั่งต่างกลั่นเป็นบุญ และเมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ถามว่าเหนื่อยไหม ก็จะมองข้ามความเหนื่อยไปถึงความปลื้ม และระลึกนึกถึงบุญได้ว่า เราเกิดมาเพื่อ สร้างบารมี เพื่อสานฝันของหลวงพ่อให้เกิดสันติสุขภายใน อาสาสมัครก็รวมใจกันเป็นหนึ่ง เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จในการสร้างสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาเป็นภาพของบุญกุศล อาสาสมัครคือผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ การสร้างอาคาร 115 ปี คุณยายอาจารย์ในครั้งนี้ ก็จะบังเกิดประโยชน์ ในการสร้างทายาทพระศาสนา สร้างบุคลากร สร้างขุนพลกล้า ขุนพลแก้ว แห่งกองทัพธรรม อาคาร 115 ปี ก็มีส่วนสำคัญที่จะหล่อหลอมอุดมการณ์ ทำให้เกิดยอดนักสร้างบารมี ที่จะทำให้ มีความเข้าใจในพระพุทธศาสนา ในวัฒนธรรมชาวพุทธ และการเกิดมาสร้างบารมี อาคารนี้จึงมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ใช่แค่พักค้าง แต่เป็นอาคาร ที่ปลูกฝังนิสัยและก็ถ่ายทอดคุณธรรมจากครูบาอาจารย์มาสู่ภาคปฏิบัติ โดยเฉพาะ อาคารนี้ เป็นอาคารที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ต่อมวลมนุษย์ทั้งหลาย ที่จะปลูกฝังนิสัยให้เกิดขึ้นกับผู้ที่มาเป็นอาสาสมัคร ซึ่งจะเตรียมเป็นบุคลากรทั้งเขตใน ทั้งบุคลากรที่จะมาเกิดเป็นพระภิกษุ เป็นสามเณร เป็นอุบาสก เป็นอุบาสิกา ตลอดจนโครงการอบรม ต่างๆที่เกิดขึ้น ที่จะปลูกฝังศีลธรรมไปสู่เยาวชนทั้งหลาย เมื่อมีความพร้อมด้านสถานที่ ก็จะทำให้เกิด ความพร้อมในการสร้างทายาท ในการถ่ายทอดธรรมะ และจะเป็นประโยชน์ใหญ่ ใน การสืบทอดพระพุทธศาสนาในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าต่อไป ในการที่ตามติด สร้างบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็จะเห็นขนาดของหัวใจ ถ้าหัวใจครอบคลุมไปตำบลก็ดูแลระดับตำบล ถ้าครอบคลุมระดับหมู่บ้านก็แค่ระดับหมู่บ้าน ถ้าครอบคลุมระดับประเทศก็ระดับประเทศ แต่จะมีสักกี่คนที่หัวใจครอบคลุม ไปทั้งจักรวาลทั้งโลก คือในสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วเนี่ยอยากจะให้ สรรพสัตว์ ทุกคนไม่เว้นเลย ทุกชีวิต ข้ามพ้นจากกองทุกข์แล้วเข้าสู่สันติสุขภายใน คือหมดกิเลสหมดความทุกข์กันไป หัวใจที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องเกิดจากผู้นำที่มุ่งมั่นตั้งใจจริงและทุ่มเทดังมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ท่านตั้งใจไว้ตั้งแต่บวช จะเข้านิพพานเป็นคนสุดท้าย เกิดมาแล้วก็ขนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งหมดให้ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ดังนั้น ภารกิจของพ่อก็คือหน้าที่ของลูกๆ ขอเชิญทุกท่านได้มาร่วมบุญ กฐินละทานในปีนี้ สร้างอาคาร 115 ปีของคุณยาย สร้างมหาทานบารมีที่จะติดตามตามติดเป็นเสบียงเป็นบุญใหญ่ที่ติดตามตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ และก่อให้เกิดทายาทพระศาสนา ให้ดำรงคงอยู่ สืบทอดไปตลอดกาลนาน
โลกขาดอาสาสมัครไม่ได้จ้ะ